SMS ไม่ส่งมาหรือว่าจริงๆแล้ว มันไม่มี คลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่ทักไปที่ LINE แอดของครูฝนนะคะ แล้วบอกครูฝนว่า ครูฝนคะครูฝนครับ เข้า Facebook ไม่ได้ เพราะว่า Facebook ติดยืนยันตัวตน2ชั้น แล้วไม่ส่ง SMS มาให้นะคะ คือให้คุณเช็คตัวเองก่อนนะคะ ครูฝนช่วยคุณไม่ได้ ถ้าคุณตอบคำถามนี้ไม่ได้เนาะ ถ้า คุณ ตั้งค่ายืนยันตัวตน2ชั้นด้วย SMS ไว้ ก่อนแล้วนะคะ Facebook ถึงจะส่ง SMS มาให้คุณนะเช็คตัวเองก่อนนะว่าจริงๆแล้วคุณได้ตั้งค่าไว้ไหม ถ้าคุณไม่ได้ตั้งค่าไว้เนี่ย ไม่มีทางที่ Facebook จะส่ง SMS มาให้คุณครูฝนพิมพ์จนเมื่อยแล้วอะ่ะ ขอตอบเป็นคลิปแล้วกันนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะไอ้ฟีเจอร์ของการที่บอกว่ารหัสความปลอดภัย เราได้ส่งรหัสความปลอดภัยไปที่โทรศัพท์ของคุณแล้วอ่ะ มันขึ้นกับทุกคนค่ะ มันมีอย่างเงี้ยใครจะตั้งค่าไว้หรือไม่ตั้งค่าไว้ มันก็จะขึ้นแบบนี้แหละ คุณก็เลยเข้าใจว่าเขาจะส่ง SMS มาให้คุณใช่ไหม ไม่ค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งค่าร้องขอไว้เนี่ยเขาไม่ส่งมาเด็ดขาด คุณจะได้ก็ต่อเมื่อคุณขอไว้เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ วิธีการที่คุณจะเช็คว่า คุณได้ตั้งค่าไว้หรือเปล่า ถ้าคุณจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ให้คุณกดรีเซ็ตรหัสผ่าน แล้วดูซิว่า คุณยังรีเซ็ตรหัสผ่านด้วยเบอร์ได้หรือเปล่า ถ้าคุณยังสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านด้วยเบอร์โทรศัพท์นั้นได้นะคะ แสดงว่าคุณไม่ได้ตั้งค่าความรับรหัสความปลอดภัย ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตน2ชั้นด้วย SMS ไว้นะคะ จงเข้าใจตรงนี้ซะก่อนครูฝนจะช่วยคุณถูก เพราะว่ามันมีผลกับการช่วย ตอบคำถามตรงนี้เคลียร์ไหมคะ ครูฝน Online Expert สวัสดีค่ะ